สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้เฮาก็มาตัดแต่งกิ่งง่ายางคือเก่าครับ เป็นยางน้อยเฮานะครับ มันโก่งเนาะครับ มันโก่งบ่งามนี่ครับ นี่ครับ ตัดเลยครับ ตัดแต่งเลย มันเฮ็ดให้ต้นเฮามันโน้มนะครับ ใบมันดกหลายกะง่ากองนะครับ ง่ากอง ดึงบ่ขึ้นก็มีครับ นี่คือจั่งซี้ เฮาดึงบ่ไปเลยครับ ต้องมาดูแลนะครับ หาง่าใหม่ไปนะครับ ตอนนี้มาตัดหญ้าอยู่ครับ นี่แต่งกิ่งครับ ต้นใดมันโน้มหลายเนาะครับ ใบมันหลาย เฮาก็ตัดออกครับ เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ลมมันแฮงนะครับ ลมแฮงแล้วก็เฮ็ดให้กกยางเฮาโก่งครับ นี่ตัดไปหลายต้นแล้วครับ นี่ต้นนี้ได้เอาออกเลยครับ ได้ดามเอาเลย นี่ต้นนี้โก่งแฮงครับ ได้ตัดออกเบิดเลยครับนี่ ให้มันป่งยอดใหม่นะครับ จั่งใดยางเฮามันก็ป่งยอดใหม่อยู่แล้วครับ นี่ ดึงเชือกไว้จั่งซี้ก็ดึงบ่อยู่ครับ ต้องตัดใบแต่งใบออกซอยนะครับ นี่ เพราะว่าลมแฮงนะครับ ฝนตกช่วงนี้ ตกบ่อยซะเหลือเกินนะครับ หน้าฝนปีนี้ ยางก็สิบ่ค่อยได้กรีดดอกครับ ช่วงนี้ก็ได้ ฝนตกซุมื้อครับ ช่วงเช้า โอเคนะครับ พามาเบิ่งประมาณนี้ครับ ต้นยางเฮา พวกที่เอามาปลูกใหม่ นี่ก็กำลังสูงกำลังขึ้นครับ นี่ต้นนี้ก็ดึงบ่มาครับ จนได้ตัดง่าถิ่มเลยครับ จั่งดึงมาครับนี่ แล้วก็ต้นมันก็สิโค้งนะครับ ตัดถิ่มเลยครับ ต้นเกือบ 3 ปีครับ นี่ต้นน้อยเฮาปลูกปีของหันนะครับ สูงลิบหลิ่วแล้วครับ โอเคนะครับผม เฮาก็เอาไว้ส่ำนี้กันครับผม สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวเฮาสิพาอัปเดตชมไปเรื่อยๆนะครับ บางต้นเฮาก็ตัดยอดนะครับ ยอดมันสูงแฮงเฮาก็ตัดนะครับ นี่คือต้นนี้ ยอดมันสูงแฮง บัดยามถืกลมพัดมันสิโก่งนะครับ เฮาก็ลองตัดถิ่มไว้ก่อนครับ โอเคนะครับผม เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับทุกคน กับชาวสวนยางเรา